สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงานเปิดตัวเดือดหน่อยกุ๊กกอมาว่าถ้าผมได้โชว์ฝีมือมาได้
ครับ สุดยอด
อ่ะต้มปลาครับ
ครับผม
เอ้ย
นี่ต้มปลา
ไอ้ไส้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเลยนี่คุณดู
ครับผม
ใหญ่ขนาด
เออ
หลบหลบเจี๊ยบหลบเจี๊ยบอยู่
กินเบ็ดนี่ กลัวเบ็ดหักกันนักอ่ะ อ่ะกูก่อน
ครับผม
การหน้าไปก่อน หนาว
อื
เย็นเจี๊ยบ
ม
อืม
วันนี้ แต่ก็ได้ป่าเยอะอยู่
เนาะ
ครับ
มันตัวน้อย
มันตัวน้อย
เป็นหยัง
ถ้าตัวใหญ่นี่ ตับตับสุดยอดมากเลยได้หลายโลแล้ว
อืม อืม แม่นเนาะ
ครับผม
อ่าอดเอา มาอย่างนี้เนี่ยว่ามันนะครับอืม มันเตือพื้นที่มันเหมือนกันนะ
มันกำลังใหม่อยู่
แม่น ครับ
ถ้าเดือนหน้านี่มันไถ่ตัวใหญ่แล้วครับ
เออแม่นเนาะ
ครับผม
ครับอันนี้หน้ามดใส่น้ำแข็งไว้ก่อน
ใส่น้ำแข็งเอา
มีคาจะไคร้นะครับอืม ไอ้อย่างแฮม
โอ้น้ำบ้านเฮาบ่ได้กินแล้วครับ
พริกหอมแดงหอมขาว
หอมแดง ครับผม
ลงไปละเดี๋ยวไอ้ก้อนไปจะทุกก้อนจะตำเครื่องผสมไว้แฮมหน่อย
ครับ
เพราะว่ามันจะไม่ได้อรรถรสในการ กินนะเอาคุณลิ้นก่อยไหนไอ้
อ่ะจัดไป
รู้สึกว่า
โอ้บ่มัน น้ำบ้านเฮาบ่ได้กินแล้ว
หืม
มันเป็นฝนกรด
ฮะ
มันเป็นฝนกรด
ฝนกด
ฝนกดไปว่า
กินเป็นฝนธรรมดาแต่มันเป็นมี ไอ้ในสารเจือจางของ กรดน่ะหลาย
อ๋อตั้งแต่กินวาซาบิจางที่มันเรียนนี่
ไอ้เยี่ยมหัวฝนกดฝนกดแปลว่าเป็นอย่างไอ้ยังหัวเนี่ย
อ๋อคนโลกญี่ปุ่น
ไอ้บ่ฮู้ไอ้ไอ้
เออ
ต้องกินกับน้ำฝนมาตลอดเลยนะ
บ่ฮู้บ่ฮู้เลย
เนาะ
บ่แต่ก็แม่นอีมันหลายอย่าง
อืม อืม ตรงนี้อันตราย
ตา
น้ำฝนก็ได้
อืม
นะแต่ถ้าจะมากินต้องต้มมือผ่านความร้อนก่อนนะครับอืม
น้ำฝน
ขนาดกินน้ำบาดาลยังกินยากอยู่
ฮะ
นี่
เดี๋ยว
เอ
ไปโดนไอ้ลาวาแหม ยาก
อู้อีนี่ก็มีลอกอแล้วครับอู้มีอู้อีนี่มีลอกอดีนี่
เออ
เออ
เอาก่อนตามเครื่องไปต้มปลาด้วย
เราก็คืออย่างเราก็คืออย่าง
เออ
ละการ
ละการ
เออว่าลูกปุ้ย
อันนี้
ฮ่าย
อุ้ยลื่นเนี่ยขนาดนี้ไม่ต้องกิน
โอ้มาได้
บ่
อืม จะได้ก่อนตำใส่กะ
ไอ้บอกแหละ
ฮะ
ตำไปกะเอาได้กันนอกกะเพิ่มเติมไปแหมนิดหน่อย
นี่นะ นะโอ้ปัดเตอร์พอไฟเห็นแล้วอยู่ปุ๊บเลย
ลูกสีกะ
มันเสีย
คลิปนี้พี่ไทยเอามากินมาใส่เบสแล้วไม่ได้กินต้มปลากับข้าวอย่างไปยัง
เออเย่อะ
อืมแม่น
ปัดเตอร์เย่มากแล้ว
โกนอุตส่าห์ขับรถมาตัวหา
นี่ครับ
อืม
ขับมา
อืม
คู่จักอะกี่กิโลอะ
โอ้อันนี้ไม่ใจนะครับนี่ อันนี้ปลาจ้อน
โอ้โอ้ เอาออกอะไอ้
อ่ะ ป่าเท่านี้ลงไปเห็นน้อย
ใส่ไปเลย อ่าเดี๋ยวจะปรุงนะครับพวกเกลือพวกรสดี
ดี
อืม ใส่ไปเห็นหน่อย ใส่พริกนักๆว่าอุ่ยมาก
นะ
ว่าไป
<laughs> ว่าไปจะได้อยู่นี่ว่ะ
ว่าไปเลยไอ้
เออยามดึกอืมเงียบเหงา ทีมงานนี่ฝนก็อ้อยนะครับฝนตก
ตัวเงาเอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้
กระยาอันนี้กระยา
ไอ้
ฮะ
หืม
ไอ้
ตัวเงาแต่ใจบางเงานะนี่
ไอ้
เล่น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 สุดยอด
ปากดีแฮะไอ้
เออรักดีเถอะฮะ
อ่ะ
ไอ้
ฮะ
มันเนี่ยมันย่อยลงพอดีนะ
มัน
อืม
อะไรอย่าง ฝนไม่ตกเนาะ
มันตกมันอ้อย
มันย่อยนะมันย่อยนะ
เออจับเนี่ยมันได้ความเกมของมัน
ย่อยใจพอดีอะ
แม่รอน้ำเดือดนะครับ
ตัวเงาใจเงาไหม
อืม
หายเสียม
โอ้ก้อนน้ำเดือดขนาดละ
อ่าลงไปเลยเรา
ชอบฝา
อ่า
อย่าไปเอาป่าจ้อนใส่ตัว
อุ้ย
เอ
ฝาใน
เอาป่าจ้อน
อ
ชุดรวม
ออกตัว
ป่าจ่อน
อ่ารวมรวมรวมฝารวม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคาดแป๊บนึงเลยอ่ะ
เออโอเคอ่ะมันมันเกี่ยวมันจะมาตายโอเคหนึ่งสองสาม
อ่าคาดแป๊บหนึ่ง
ติด
เดี๋ยว
ติดยังติดยัง
เดี๋ยวลืมตัว
เออ
คาดกันคาดกัน
เออคาดคาดคาด
ก็คือลม
อ๋อเรียบร้อย ครับ กดกดมันไว้
กดไว้กดไว้
โอ้โห
กดไว้อย่าได้ลืมกัน อะไร
สดน้ำห้อนห้อนส้มส้ม อ่าทำได้ปรุงแต่นะเกลือยังไม่ใส่เกลือก่อนเลย
เออมันเล่นใส่เกลือก่อนหนุ่มเจ้าเนาะ
เกลือก็ปรุง ผมปรุงรส ซีอิ๊วคงซีอิ๊วขาวใส่ได้หมดอะครับ แต่ผมชอบ วันนี้มาอยู่ห้างนี้ขอบคุณเจ้าของห้างนะครับเนอ
ฮักก่อนฮักให้มันแน่นๆนะ เล FC นะ
เออเจธรรมดาเลย
ก็ละเอาอัน
เออ
หัวใจว่า
เออห้างละล่านะ
อืมห้ามละกันนะ
ห้างละ
ดีนะ
เนาะ ข้างบางทีเขาก็มีโอกาสได้ออกมานอกสถานที่นะครับ
อันนี้ก็เกลือลงไป เนาะ
อ่ามันเกือเขาก็อยู่บ้านในสมบูรณ์พ่องบ้านเซนไซพ่อง นะครับแวดไปแวดมาแถวนั้นละ พอสตูดิโอเซ็ตคงจะได้ อันนี้เนาะเป็นรักเป็นแรงกันหน่อย นี่ไอ้สมบูรณ์แกบอกว่างเลยนะครับเขาก็บอกอยากจะไปบังคับเปิ่นอืม
ตอนนี้เขา ฮะ ตอนนี้เขาก็อยู่กลางตกกันนะมีจะได้เขาก็กินไปเยอะนะ
แม่น
นะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไหน
ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
จะได้ใส่ลายก็มันดื้อ
อืมครับส้มปงส้มปล่อยลงไปแล้วนะครับเน้อเดี๋ยวกันล้อมทำส้มกับมะนาว
ครับ
นะครับ
เอานี่จี๊ดนะ
เออลงไปเล็กหน่อยนะ
อ๋อซอสปรุงรสลงไป เออ
หมอกมันหอมเนี่ย
เออ
ก็แต่ผมเห็นผมไม่ใช่น้ำปลาเลย
อ่าตอนนี้ครับหยอดน้ำลายเวลาคนเข้ามาพอดึกๆนะครับเนาะอยากกินข้าวนะครับ
โอ้หอมแล้ว
อืม
มีดฟันแล้ว
โอ้หอยมิกก้อมก่อเห็นน้อย <coughs> ใส่นะครับ โอ้ฝนฟ้าตก อากาศเปลี่ยนแปลง
โอ้ ฮะ
มันยังไง
เตี้ยฟองเตี้ย
ผมก็
ก่อ
ไหนก้องก่อ
สักครู่
นี่
กะเพราก็ได้ใส่ได้ใส่ได้เป็นยัง
พอดี
ใส่ได้คือเขา อันเดียวกันละ โอ้ย
อุ้ยเป็นในห้างก็นี่ใจบิดปีกมาเสียงบ่ขวดละ
บ้า ไอ้ก็อู้ผมไปเลยเนาะ
เอา เอาก็อู้แต่แต่ อืม
ทั้งทั้งที่นะ
อืม
แต่น้ำกำลังเหลือง
โอ้สุกละเนี่ยครับอืมมันได้คุ้นมันแห้งบาตัวน้อย
จัดเหมาะนะ จิ้มพอ จิ้มพอแล้วมันรสชาตินี่จะเป็นยังไงเฮ้ย ไอ้ใบเท้าไปไหนนี่
ไหน
บ่ต้องถามหา Shut up
ใบใบพะละเขาน่ะไอ้เนี่ยสะโอมอ่ะ
ใส่แล้ว
อ๋อตีว่าต้ม
เออ
ใบพงสุด
เจ้าไอ้ต้มจิ้นใส่เหรอ
Shut up
ใจฮักแปะอืมครับโอ้ยมาหา
เดี๋ยวอี
อือหื
อ๋อนี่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 ใบอยู่นี่
อ มันล้ำกับคนป่วยวะ มา
ใบมะกรูดแล้วซะยัง
ใส่มันได้กันล้ำเนี่ย
เอออ่ะ
อืม
ใบมะกรูด มะนาวบีบใส่
ขนาดกลไปกลมามันได้กันล้ำเนาะ
ผงนัว
อ๋อ มึงกูด
ใส่มา ครับ
พึบลงไป
เออ
ใส่มันได้กันล้ำ
อืม
แถม
ผีนางรำเข้าฟอด
อืม
อืมอ่ะ
สดน้ำร้อนๆมาผงนัวมะนาว
บ่ฮู้ บ่ฮู้จักแถมไหมแถมไหม
อืม
บักนาวบักนาว
ปิดแก๊สได้เลย อุ้ยฝั่งลงจากหวามนะ
บ่
ก่อนปิดปิดเลยแก๊สอืม
นะ ปัดเกือบลืมปัดเอาตายละ
อุ้ยหมดหมดงาม
โอ้สุมาเตะเอามา
อุ้ย
หูหน่อยก็อันผมไปลงอย่างนั้น
อุ้ย อุ้ยหมดงาม อุ้ย อุปสรรคนักฝนตก หมดส่วน
อื
อันนี้ละ
ม
อ่ะโอเค เดี๋ยว มะนาวแล้วก็ผงนัวลงให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจิ้มกันบนห้างมันนะครับเน้อนะครับ
ปวด
โอ้อุ้ยเนี่ยตกกันนะป่า
ลงมือแพ้ลงมือแพ้
ว่าไปเลย
ฮะ ก็ว่าไปเลยจะบอกอยู่นี่ว่า
นี่ เอา
อืม
ดูเปิ้งก่า ดูโอ้
ผมไม่ได้แง่โต๊ะ
ยเอา ไปนะ
แล้วผมนั่งใกล้ไม่ได้ คนนั่งใกล้คนแง่โต๊ะกะ
เอา ตัวอยู่มันจะซื้อตัวไข่น้ำมันนะ
นี่
เออก็ หนูลุงสีเงียบเขียดมาตุย อ่าผมน้วมต้องใส่นักเลยเพราะว่าตึงวันนี้รับตื่นมารู้สึก
รับ
น้ำลายปูหมดคอแห้ง
หวานล่ำ
อันนี้ไม่ได้ใส่หลายครับ
เออ
ซองหนึ่งจะได้สองขา
สุดยอดเต้ๆอืม
อ่ะ จิบหน่อย
อืม
พอแล้วน้อยเดียว
อ่าลุงสีปิ๊กมาจ้าพอดีกินต้มปลามั้ง
โอ้เขียดเต็มถุง
เอออืม
เอาไว้นี่ไว้นี่
อันนี้รู้อย่างมันน่ะ หลัว
ดูสิ ไอ้กับข้าวมื้อนี่ให้อาจจะล้ำล้ำของหัวนะ อดกินเอาเตอะ
แต่เธอ ลูกสีว่าล้ำล้ำมันจะอยู่เหลือที่ผงอยู่ปุ่นไว้ไหนวะ
มันจะเงี้ย
ไอ้ยีโรโมโตะ
สุดยอดอยู่ผมพูดเนี่ย
จริงเครื่องคว้าเกี้ยวเก็บไปแล้วหลอมนะครับแต่ว่าเออเอาพริกมาหลอม
เอ้ยจิ้มครับลอง
เอออ่ะ
เอาไฟนี่ก็เปิดแต่นะ
เอออ่ะต้องตา
ไอ้เป็นคนโง่คนเดียวไอ้
อืมอย่ามาโดนมา
อืม ครับผมผมผมโง่ครับ
อืม
รับ
ขอโทษครับ
ครับ
รับถ้าได้ได้หลุดนี่นั่นร้อยเจ็ดสิบกว่าตองวะ
ไหน
นี่
อะไร
เอาก่อน
ปา
โอ
ด้โต้
ปลาเย็น ไปโตจะไหนวะนั่นตัวน้อยเดียวไปเนี่ยมา
ลุงได้ ลุงได้หมูนั่นใหญ่เลยนี่มันนะ
นะ
ถามดูซะ
โอ้โธ่
ไอ้ รุ่นนี้ครับตีร้อยเจ็ดสิบที่เขาขาย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ
เนี่ยเอา
ถ้ารุ่นใหญ่นี่ต่อสักกำนี่ลุงนี่
ทำโมสังโค
เนี่ยกินยาก
วันนั้น วันนั้นลุงมาไปขายอ่ะเอาว่าน้อยอยู่วันนี้
อืม
เจ้าถั่วโมไทยก่อนตะจ้างนี่มันมีที่ไหนไปซ้อคนเดียวไปอีกอ่ะจึงว่าจีแล้วเนาะ
เออเออ
ทำสุดแหละ น้อยวันนี้
อันนี้กำลังใส่มานะ กินอะไร
ใส่เฟยเนี่ยเดี๋ยวผมไอ้เก็บ
ตะเคียนนะ เออเอาไว้หันก่อน
เอาว่าน้อยอยู่วันนี้
อืมนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
หมด สุดยอดเลย
มีเมนูผมละวันนี้ไทยทำแกงอ่อมไว้นะครับพอดีอัพโหลดมาได้หมูเป็นอย่าง
เอ้า มันจากไหนว่าแซ่บ
นี่เราขังไว้ก่อนลุงเนาะ
ขังกันบ่
แล้วจอกไอ้วี
ครับครับ
แต่นี่มันรอดนั่นนั่นนะ
เพชรจนวัดอ่ะ
อี
นี่มันตายนะมันจะรอดนั่นนะรอดกระสังนะ
มาลุงศรี ลุงศรีครับผม
อ๋อ
ครับผม
อัน
ใส่ที่มันนั่นนี่ไว้ก่อนลุง
ลุงศรีอันอันนั้นเก็บเก็บเก็บไว้ครับ
อะไรครับ
อืมก็ก่อนตักเลย
ทึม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 
ต้มส้มปลา
ปาทิโท
นิดนี่นะ
นะ แล้วเหมือนคนป่วยนะไก่
มันตั้ง อืมแต่นกลงกรงกันนะมับเม็บมับเม็บแน่
ขนาดอุ้ยเนี่ยกินยังหมดอยู่
อืมต้มหมูก็หมด
อือหือ
อืม เหลือน้อยกัน
เมนู
ปา
นะ
ปิดท้าย
โต
ตอนนี้ก็ตีหนึ่ง อืมตีหนึ่ง
หรือว่าเขาหิวข้าว
เดี๋ยวนี้นะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เหมือนเจ้าไปล่นกุ๊กกรไปจนไก่นะ
ไปอยู่กะ
วันอาทิตย์
ไปอยู่กะ
อาทิตย์
เออในไปไปหาเอสก็ผมได้ไปครับ
ไปอยู่
เอาหลายๆนะเอาหลายๆอย่างอีก
นี่
อะไรอ่ะ
อ่า
เนี่ยก้อนยังอุ้ย
อ่าแต่ติดภารกิจนะครับอืม
บอ ผมจะเจ็บนี่นี่ไม่ได้
เออจ้อน
รู้รู้สีครับผม
จ้อนคำมันค่อยจ้า
เอาอันอัน
จ้าคว้างนะ
เออไปเขาคว้างอ๋อว่างไว้นี่อ่ะ
โอ้ฮอนฮอนฮอน
มัน
โทษนะที่มันจะมา
ฮอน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 
อยู่เขาอยู่ห้างกันอยู่กับห้างแต่ละวะ
ดี ดีมันหมอสากต่ำ
จ้อนคำค่อยจ้าเออเบย
ต่ำปาก
ว่า
เฮ้ยผมไป
คนหากินก็หาหมานหมานเนาะ
เราอุ้ยไปหมู่อย่างกับแล้วเหรอ
ผมไปใจคุณจะอันเหรอ
อืม
ปลาเท่าตัวเนี้ย
เออเออ
ยังไง
ฮะ
คนนี้เลย
ตัวเนี้ย ผมจะจองไว้นะ
มาแล้วครับลูกพี่เฮา
ได้ไปตัว
เห็นไหม
แต่งหัวงอกมาเยอะน่ะ
การ อากาศวันนี้สักคนวันนี้มาใส่เวียนหนาไอ้วันเจมากินเหล้าเย็นบรรยากาศ
เอาไปมันออกใหญ่ออกลงนี่
มา
ไป
มา
เอาไปเล
อื
ย
มส้มๆครับดึก
ยังมึงว่ากันเลย
ต้มน้ำปลาแบบน้อยครับ
นี่ในนี่มันหรอก
จวด
มามะนาวไอ้กิมสุดยอดละ
มะนาวอีกหนึ่งแกรนเออมะนาวอีกหนึ่งกรีบเอา
ว่าได้ลูกพี่รอบนี้
เดี๋ยวพูด
ไหนมะนาว
เอาสีสุดยอด
เสียเวลาก็มัน
หน้ามันนัก
ตาย
พออย่างสาวญี่ปุ่น
ถ้า อาคนอันไหนกินข้าวมาเดียวนี่เนี่ยจัดหม้อเนี่ยมาหั่นหน้ามะนาวนะ
เออ
เสียเวลาครับ
มันต้อง
ป่าถ้ามันเห็นจวดจะจวดอะเออ
น้ำลายปุ๊ออกปุ๊ออกเนาะ ครับอยากกัดเจือเรียบหน่อย
คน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 
คนอย่าง
คนอย่างไม่ใช่ลาบไปเลยยิงคนยิงคืนเนี่ย อ่ะ
อืม
ป่าตัว
อืม
FC พอได้
ครับ
ปื๊ดหัวหน้ามันได้ น้ำลายแตกยั่วยั่วเลยนะโอ
อยากไปครับ
เออมันต้องส้มๆ
้ย
ไอ้
นะนี่นะ
เออ
ไอ้
ส้มๆเนาะ
ไอ้ยัน
ครับว่า
ผมไก่ไว้ป้าสาวเล้าเหงาเนี่ย
เดี๋ยวว่าไหล
ไหน
เรื่อง
อู้สาวเล้านะฮักเต้
เรื่อง อืมเรื่องเก่ายังมาหายอู้หมด
บอกอู้เรื่องไม่
ขนาดเก่า
สีจิ้มอืม
คนกันแล้วกันนี่กี่
นั่นนะ
เออ
ตีมันตีได้นี่อะไรเนี่ย
รับรอง จับ
ตี
ฮะ
ตีมันตีได้
อืม
ขอเป็นคนน้อยนะ
กับทำมันประเทศมึงอ่ะมึงก็ก้อนกัน
อันนี้ของใคร
มึงก็ตีแทนมันแหละมึงก็ก้อน
นะอันนี้ของใครเนี่ย
อย่างไง
ตาทิ้งไง
อืม
แต่มึงก็กินพอแล้วมันยัง
อืม
น้ำแดงมันอยู่แล้ว
สุดยอดนะครับ
เล่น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 เลย
เลว เลว
เปรี้ยวอี
อันนี้มันจะได้แจมมันจะได้แจม
ว่ามาแล้ว เออ ได้อยู่เนาะ
ตานี่แจ้งมือเลยเนี่ย
กาแฟมันต้อง
กาแฟมันต้องเลย
ว่าแต่สุดยอด
ยังอุ้ย อย่างแต่เลือกตาข้าง
ต้นมันอยู่ไหนวะมะนาว
น้ำแดงบ่ได้ด้วยมันจะมีเหล้าด้วย
ก่อน ต้นมะนาวอยู่ไหนวะ
ส้มลำน่ะ
จะไปป้อมว่าง
เออ
ความขวางอ่ะแกไว้แปลกเจ้า
เอ้ยมาน้อง ฮะน้องแข่ง เออเดี๋ยวพี่อยู่ไปอยู่กับลุงสีเย็นๆเออก็นี่มัน
เดี๋ยว
จอนหา
พวกน้องไปอะดับ
มาแจ้งพริกนะ
ได้ไหว
เบ็ดอันนั้นเขาไปอะ
ไปนี่
ลากว่า
อ๋อไปไปเคลียร์แล้วเนาะ
ไม่ได้เอาอ่ะ
อืม
เหนื่อย
เหนื่อยกะมันจะใกล้ๆเนาะ
อุ๊ มันอุ๊ เนาะ
เปียหมดละเดี๋ยว
ล่ำเหลือม
ฮะสิ
นะนะเหรอนะเหรอ
อุ้ยอ่ะจิ้มมาต้องป่าแล้วน้องจ้อนมันหลายๆจ้อนไปเลย
ป่าบอกมันได้หนีแล้วเมื่อไหร่มองไง
โอ้จอนผมเอามาจะไหลแล้ว
มันมีเลยอ่ะ
อืม
เอานะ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 เออ
เพื่อที่ใส่ใส่ขนาด
อืม เอาจิ้มป่ะอุ้ยมักมัก
กิโลนะ
ได้ก็
วางใส่อยู่นี่
ว่าโท
รสชาติ
เบ็ดเนาะ
ขอจักโบกแน
น้อยใส่อยู่
่
ผมใจว่าห้อยเบ็ดฮักเนี่ยห้อยเบ็ดไหน
โอ้ยมีแต่ข้อ
เป็นยังฮัก
ครอบอย่าง
ข้อป่า
ฮักมันยัง
หัวป่า
เออนั่นแหละหัวชี้มาหัว
นี่ไง
เอาหัวมาฮะ
ขันสอง
หัวไปนี้แน่
ให้ผมหยิบแต่น้ำก็ได้วะ
สาธุไอ้คนคอยดิพอแล้ว จอดไงเดี๋ยวมันก่อน
อืม
ว่าแต่เนี่ย
ถ้าแหมน้อย ใส่มันก็สุดยอด
อืม
คัน เย็นอีกหน่อยนะเข้มอีหลี
อืม
เข้มเบิดปี
นี่นะ
ก็กินตอนร้อนๆ
ต้มแบบ
อืม
ต้มป่าถ้วยเดียวนะกินหมดกระหู้ไอ้กะ
นี้นะ บ้าบัดนี้บัดได้กินนะนี่นะ
อืม เออแน่นะครับ
ต้มปลาแบบนี้นะ
บ่บ่
ต้อง
มัน
อู้
มาสัมผัส
ปลานะ
ถึงอู้ถึง
ด้วยตัวเองนะครับเออป่าสดๆ
ปลาลูกนะ
อู้ถึงไหนถ้าเอ็ม
นะครับอืม
บุใจปลาแก๊สเอามาต้มแล้ว
ต้มแล้วหมดแล้ว
เนอะ
ไปกระสังปี
เดี๋ยว จีมา
เออ
ปลากดได้สักตัว
แหม่นี่ก็ใส่ไล่ไอ้ล่ำไป
บุใจปลา
มันแม่นของแท้ของเนี้ยวน่ะ มันดีก้าว
อ่าน่ากินกันก่อนเดี๋ยวเย็นนะครับอืม
ถ้ามันเย็นเนี่ยมันน้อย
ฮะ
ไก่
อืม
จะได้ก็หรือเอาจิ้มในหม้อพอ
เราพอมันจะ
น้ำน้ำ
คนหม้อมา
เก็บมา
ก้นหม้อ
เออเดี๋ยวผมจะคั่วใส่
อืม
กลางหัว
บ่บ่มีดอกผมผมเอามือตรงอยู่แล้ว
อืม อืม
ผมบ่ครบสามสิบสอง แต่ผมสามสิบห้าแล้ว
จุ่มด้วยแอลมันปะโทเป็นผู้ผู้
อยู่สามสิบห้าบ่ดอกเหล้าเต็มหัว
อันนี้เกมอ่ะ เกมคือเก่า
แหมหน่อย
ก็เห็นดอกแล้ว
ฮะ
แหมน้อย
เห็นดอกเหล้า
แหมน้อย
อะยัง
มันดีเข้มไปหนาอยู่กันมันเย็นก่อน
ยี่
อืม
อ่ะกินกันไปเรื่อยๆก่อน
จะเก็บไปนะ
อ่ะ
เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ FC ที่มาเอลหาทีมงานก็ ทำไมเอลอย่างเอี้ยงของกระมวลกันอย่างเอี้ยงนะครับสนุกสนานกันไปครับทีมงานเนาะอืมนะครับมีทั้งสาระและความ
เจียมันอะเจียมันอยู่
บ่ผมบ่เคยว่าไผเด้ผมเว้าไปตรงๆของผมล่ะ
บันเทิงนะครับ เออเออ โอ้บรรยากาศต้มป่าเหลือกระน้ำกับก้างนิดหน่อย อันนี้สุดยอดแล้วก็เนาะโอ้
โอ้ โอ้สุดยอดครับ
โอเคก่อนฝากความไปถึง FC ตั้งไม่สายหน่อย
เอฟ ซี ถ้าไม่สาย
ครับ
บ่บอกกู
เฮ้ก่อน
สุดยอด
อืม
บ่บอกกูเลยบ่
เดี๋ยวรอเวลาสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะมีเสื้อ
เสื้อ ได้แน่นอน
ครับผม
อ่า
มัน ทำสัก เดือนสองเดือนเนาะ
บ่ถึง
กะ
บ่เกินเดือนบ่เกินเดือน
เอาอันนี้
อ่ามาถึงเดือน
นี่
ครับ
ได้แน่นอน
นี่ทางนี้
ครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณ เพื่อนๆของกรนะครับ
อันนี้
ครับ
เออนั่นนะนั่นนะ
เด้อ ที่ตั้งไม่สาย
เปื่อนนี่สุดยอดมาก
เออครับโอ
ครับผม
ไหนอ่ะ
เคครับ
ลูกพี่
ครับ
ต้มหมู
เดี๋ยวได้เสื้อแน่นอนเลย
เออ
ต้มหมูเ
นั่นน่ะทำป่ะ
อ่า
หลือต้มหมู
ไอ้มาไอ้ เดี๋ยวบัดบัด
แต่มาใจฟรีนะครับ <laughs> มันก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย
บัดบัดบัดถึงเดือนเนาะ
เออ โอเค
โอเคครับ
เออโอเค
เขา ผมจะได้
เสื้อ วันนี้เอาฝากไว้เปิ่นปี
ลูกพี่
ไว้ไว้ไหน
แล้วครับยังไม่ได้ตั้งเดียว
ไว้กินเหล้าก็
ยอดเลยครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณแฟนครับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ
ไอ้ยันไอ้ยัน
เดี๋ยวขอเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตของน้องของทีม
เป็นอย่างนั้น
ครับผม
งาน วันนี้ฝนตกเนาะ มาปักเบ็ดกันนะครับ
ครับ
เออ เอาบรรยากาศต้มป่ามาฝากนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน
ต้มหมูบอกว่าออก
อืม
ครับผม
อากาศก็เย็น
นี่ยันมันนะ
สบาย ใครอยากจะไม่แอลก็มานะครับเนอะไม่แอลหาทีมงานนะครับ
ต้มหมู
แต่ถ้ารถฝนอีกก็ขอแนมเตรียมผ้ากันฝนก็ เกือกอกหรือรองเท้าบูทนั่นนะ <laughs> รองเท้าสูงๆ โอเคเนาะมันจะมาต้อมมาต้อมอะไรเนาะมัน
ยาฆ่าเชื้อเอาค่ะ
ครับผม
ไก่
พี่ไก่กันครับ
โอเคครับ อ่าใครชอบรายการนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก
พวกเรา FC แม่สาย
อ่า
ได้เสื้อแน่นอน
เออ
สั่งมาเลย
แน่นนะครับทำหลายๆท่านนะครับไอ้ก้าลำปูนก็ยังไม่ได้เตือถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวจัดให้เปิ่นทักทายมาหำกำเนาะจะส่งให้นะครับ
<laughs> ครับผม
ไอ้อย่างลำบาก
เพราะเปิ่น ไหนไหม
ไอ้อย่างลำบาก
<laughs> โอ้นักเนาะ FC เนาะเดี๋ยวอู้ถึงคนหนึ่งคนหนึ่งมาอู้ถึงเดี๋ยวไปจะเกลียดอะมะเหมือนเนาะน้องลงสีเนาะ
แม่น
เออวันนี้มาลุยด้วยกันโอเคครับคลิปหน้าเอาป้ากันใหม่อ่าวันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
เมีย
เบียร์นาย
นายเท่ก่อน
นี่ก่อน
เออโอเคครับขอบคุณครับ
น้องในส